สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผม มีหลายๆคนถามมาว่านะครับปลูกมะพร้าวเนี่ยควรที่จะมีระยะห่างประมาณเท่าไหร่ถึงจะดีนะครับ มีหลายๆคนฝากถามเข้ามานะครับ แล้วก็ถามผมว่าผมปลูกจากตรงนั้นถึงตรงนี้เนี่ย ระยะมันห่างเท่าไหร่ประมาณกี่เมตร นะครับผมนะครับ ก็ได้ไปศึกษาหลายๆที่แล้วก็ไปดูจากหลายๆพื้นที่ที่ ได้ปลูกมะพร้าวมานะครับ ว่า ระยะห่างที่มันจะเหมาะในเรื่องของการที่จะมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หรือมะพร้าวหลายๆประเภทมันก็ต่างกันนั่นแหละนะครับ เนี่ยประมาณนี้อันนี้มะพร้าวที่ผมปลูกนี่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมจาก บ้านแพ้วนะครับ ได้สั่งมา ต้นละ45 บาทครับ รอบแรกนี้สั่งมา10 ต้นถัดจากนั้นก็ สั่งมาเพิ่มอีกนู่นครับ ฝั่งด้านนู้นก็ปลูกลงไป ตามที่เห็นครับระยะห่างที่ควรที่จะมีอย่างน้อยๆครับ อย่างน้อยที่สุดเลยคือ ประมาณ4 เมตรครับ4 เมตร แล้วก็ระยะที่ผมได้ปลูกนี่คืออยู่ที่ประมาณ6 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ระยะจริง ๆ ที่ผมได้ไปศึกษาแล้วก็ดูมาหลายๆที่เขาก็บอกว่า ควรที่จะมีระยะห่างในการปลูกอยู่ที่ประมาณ7 คูณ 7 เมตรนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ คือเราเห็นแบบนี้อาจจะดูห่างครับ แต่ว่าพอมะพร้าวมันโตขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย เดี๋ยวเราตัดกลับไปดูตรงที่พอมันเริ่มโตขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงครับอย่างเช่นฝั่งด้านนู้น นี่ครับพอมันโตขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ กิ่งก้านสาขาที่มันจะแตกออกเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าระยะห่าง ประมาณ4 เมตร 4 เมตรก็คือระหว่างต้นไม้2ต้นนี้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับพอมันโตขึ้นมาประมาณนั้นเห็นไหมครับ ใบเขาจะปกคลุมไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับพอมันออกลูกพอมันโตขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะมิดหายไปเลยแล้วมันก็จะถี่เกินไปพอมันถี่เกินไปเนี่ยในเรื่องของอาหารที่มันจะดึงเข้ามาเลี้ยงลำต้นนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ เราคิดว่าเราแบบพอดีพอดีนะครับ มันก็ควรที่จะอยู่ระหว่างนี้ครับ4-7 เมตร โดยประมาณเห็นไหมครับ ผมก็จะปลูกระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรครับ ตามที่เห็นจากตรงนั้นถึงตรงนี้เห็นไหมครับ เดินเข้ามา ฝั่งทางด้านนี้ ก็ปลูกลงไปนะครับ การปลูกก็ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายครับ ก็แค่วางลงครับ ก็แค่ให้ดินมัน ติดกับลูกหน่อยครับ ไม่จะเป็นจะต้องแบบว่าจะต้องฝังให้มันหายมิดไม่ใช่ครับ ก็เป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ ผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ ตามที่เห็นนะครับ มันก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้ว แต่ว่าดินมันก็จะต้องแบบชื้นนะครับ มันควรที่จะเป็นแบบนั้น ถ้าในกรณีที่ปลูกแบบนี้ในช่วงฤดูแล้งไม่รอดครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่าเราปลูกในช่วงของฤดูฝนถ้าเป็นแบบนี้ โอกาสรอดก็จะสูงครับ เพราะว่ารากของเขาเนี่ย ลงไปหาอาหารได้แล้ว มันก็สามารถที่จะยึดลำต้นได้ก็จะเป็นประมาณนั้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่เห็นนะครับ ประมาณ1งานนะครับ1งาน ผมไม่ใช่1งานละเกือบจะ2งานเลยแหละนะครับก็จะใช้มะพร้าวน้ำหอมประมาณสัก20ต้นนะครับประมาณนั้น หลังจากที่รอบแรกนะครับได้ปลูกลงไปแล้วนะครับบริเวณขอบบ่อนะครับอย่างเช่นฝั่งทางด้านนี้ เราไปดูกันนี่ ปลูกขอบบ่อระยะห่างก็อยู่ที่ประมาณ6เมตร 5-6 เมตรโดยประมาณนะครับเห็นไหมครับ ก็ แล้วแต่นะครับก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงท่านต้องไปศึกษาดูได้หลายที่นะครับว่าเมื่อมันโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในระดับไหนระยะห่างมันควรจะเป็นเท่าไหร่อันนี้คือรอบแรกที่ได้ซื้อมานะครับ ก็น่าจะประมาณเดือน2เดือนแล้วแหละนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เริ่มโตติดแล้วครับแบบนี้ตอนแรกที่ซื้อมาก็จะมีเพียงแค่นี้ครับใบก็จะมีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าตอนนี้โตแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้เพจที่ผมได้สั่งซื้อมาก็ตอนนี้ คือมันเป็นสินค้าคุณภาพนะครับเขาจะคัดต้นที่มันสวยๆถ้าไม่สวยเขาจะไม่ส่งครับก็เลยแบบว่าเป็นที่ได้รับความไว้วางใจครับก็เลย หมดแล้วนะครับก็น่าจะประมาณอีกสัก 2-3 อาทิตย์น่าจะมีมาเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับ ก็โอเคแล้ว ประมาณนั้นนะครับก็อยู่ที่ระยะห่างระหว่างต้นก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 เมตร 7 เมตรประมาณนั้นแหละนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำครับ เวลาที่เขาโตขึ้นเขาสามารถที่จะมีรากในการที่จะ ลงไปหาอาหารได้ก็คือสำคัญก็คือแหล่งน้ำนะครับมะพร้าวกล้วยพวกนี้นะครับโดยที่ผมก็จะปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ตอนแรกก็จะไม่ได้ฝังดินแบบนั้นก็ขุดออกมาแต่เพื่อนว่า พอดินมันทับถมมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคครับเช้านี้พาทุกคนได้มาดูกันครับกับระยะห่างในการปลูกมะพร้าว แบบไหนควรที่จะ ระยะห่างเท่าไหร่ประมาณนั้นแต่สำหรับผมนี่ครับ ระหว่าง 4-7 เมตรโดยประมาณแล้วก็ควรที่จะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงด้วยเพราะว่าในช่วงของฤดูแล้งรากของกล้วยก็จะชุ่มชื้นประมาณนั้นแหละนะครับ สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผมสวัสดีครับ